จ้า มื้อนี้กะเลาะไฮ่เลาะสวนคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้มาเลาะสวนพริกคือเก่าเนาะจ้า ชาวสวนพริกกะเลาะสวนพริกนี่แหละเนาะจ้า เบิ่งความงามของพริกเนาะ อันนี้คือมะเพ็ดเครือเนาะ หรือว่าแถวบ้านแม่ค้าน้อยเพิ่นจะเอิ้นมะเพ็ดปีเนาะจ้า หรือว่าภาคกลางอาจจะพูดว่าพริกกะเหรี่ยงเนาะ เพิ่นจะเอิ้นแบบนั้นเนาะ อยู่สวนเฮากะจะมีแทรกๆ กัน นี่ก็คือซุปเปอร์ฮอตลูกผสมเนาะจ้ะ อันนี้แม่ค้าน้อยเพิ่นจะมาเก็บเอาเองเนาะจ้ะ ก็แบ่งไว้ให้เพิ่นงานหนึ่งเนาะ เพิ่นก็จะเก็บเอาเอง ก็เลยปลูกซ้ำๆ ปลูกสลับๆ กันเนาะจ้ะ มันน่าจะมี นี่ก็ปริมาณก็หลายอยู่เนาะจ้ะ ส่วนนี้แม่ค้ารายย่อยเพิ่นจะมาเก็บเอาเองเนาะจ้ะ ก็จะปลูกปนๆ กันเนาะ สำหรับแม่ค้ารายย่อยมาเก็บเอาเองไปตลาดตอนแลง หรือว่าตลาดคลองถมนั่นเองเนาะ ก็จะมีพริกขี้หนูขาวเนาะ พริกขี้หนูขาวกับพริกกะเหรี่ยง หรือว่าพริกปีเนาะจ้ะ เพิ่นจะมาเก็บเอาเอง หรือว่าเฮาดุเฮากะมาเก็บซอยเพิ่นเนาะจ้ะ แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ส่งพ่อค้าคนกลางเนาะจ้ะ แต่หม่องนี้จะเอาไว้ให้แม่ค้ารายย่อยเนาะจ้ะ